บ้านจะพังจริงนะเนี่ยตู้ลำโพง เฮ้ยเฮ้ย
ในปี 2564 ที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศของประเทศไทยบ้าง มีพายุเข้ากี่ลูก แล้งยาวนานแค่ไหน น้ำท่วมหนักที่สุดเกือบเท่าปี 54 วันนี้แอดมินจะพาไปย้อนลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ ในช่วงต้นฤดูหนาวของปี 2564 คือเดือนมกราคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ มีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างดี ในต้นปีที่แล้ว มีฝนแรกคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในบริเวณภาคเหนือ จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกค่ะ ซึ่งในช่วงนั้นเกือบทุกภาคมีอากาศเย็นถึงหนาว รวมถึงอากาศหนาวเย็นแผ่ไปจนถึงภาคใต้ตอนกลางค่ะ ช่วงฤดูร้อนปี 64 ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่ลมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลง มีลมแปรปรวนหลายทิศทางเข้ามาแทน มีอากาศไม่ร้อนมาก เพราะมีแนวปะทะอากาศเป็นช่วงๆค่ะ และมีลมมรสุมหลากหลายทิศทางพัดนำความชื้นเข้ามา เช่น ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมาตลอดช่วง ปะทะกับอากาศเย็น เป็นฝนได้ดีมากในช่วงฤดูร้อน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายครั้ง สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชน มีพายุลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนบน ทำให้ในช่วงฤดูร้อนปี 64 มีปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติค่ะ ส่วนปรากฏการณ์ลานีญ่าอ่อนกำลังลง ทำให้มีผลกระทบต่อฝนในช่วงต้นปี 64 และปี 65 เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนปี 64 ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะพัดเต็มกำลังตลอดช่วง โดยแบ่งออกเป็น 3 ช่วงค่ะ คือช่วงต้นฤดูฝน มีฝนน้อยกว่าค่าปกติมาก เพราะมีพายุไซโคลนยาอาร์ตดูดความชื้นไป ทำให้เกิดสภาวะแล้งฝนในต้นฤดู เกิดฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ต่อมามีพายุโซนร้อนโค้งงูมะ เคลื่อนที่ผ่านสปป.ลาว ทำให้ตอนบนของประเทศไทย ในบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบน ได้รับฝนและได้รับน้ำมาบ้างค่ะ ส่วนช่วงกลางฤดูฝน ฝนกลับมาตกและไม่ได้ทิ้งช่วงเท่าที่ควร เพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงได้ดีตลอดช่วง ทำให้ด้านขอบของประเทศฝั่งรับลมค่ะ หรือว่าฝั่งตะวันตกของประเทศ ช่วงที่ใกล้กับชายแดนพม่านะคะ จะมีฝนตกมากกว่าปกติ แต่บริเวณด้านใน คือช่วงกลางของภาคกลางและภาคอีสาน จะได้รับฝนน้อยกว่าปกติ ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ฝนตกกระจุก แต่ว่าแล้งกระจายค่ะ ประกอบกับมีพายุโซนร้อนเจิมปากาเข้ามา จึงทำให้พอจะได้น้ำบ้างทางภาคอีสานค่ะ เมื่อเข้าสู่ปลายฤดูฝน ฝนกลับมาตกมากขึ้นและมากกว่าค่าปกติค่ะ จนเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ทำให้เข้าสู่ฤดูหนาวช้า เพราะมีปรากฏการณ์ลานีญ่ากลับมามีกำลังแรงมากขึ้น โดยมีพายุโซนร้อนเตี้ยนมู ซึ่งเป็นพายุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ปริมาณน้ำในประเทศไทยรวมถึงหลายเขื่อนได้รับน้ำมากขึ้น และบางพื้นที่ก็ได้รับน้ำมากเกินไปค่ะ เนื่องจากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่เคลื่อนที่ช้าจึงทำให้เกิดฝนตกแช่ตกหนักในหลายพื้นที่ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักและท่วมยาวนาน จนบางพื้นที่เรียกได้ว่าท่วมหนักกว่าปี 54 ค่ะส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดแรงตลอดปลายฤดู ประกอบกับมีพายุโซนร้อนไลออนร็อก พายุคมปาซุ และพายุดีเปรสชัน รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาตลอดปลายฤดูฝน ทำให้ฤดูฝนในประเทศไทยตอนบนจบช้ากว่าปกติไป 2 อาทิตย์ค่ะ เมื่อเข้าสู่ต้นฤดูหนาวปลายปี 64 ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดเต็มกำลัง แต่ปรากฏการณ์ลานีญ่าได้ทวีกำลังแรงมากขึ้น จึงทำให้อากาศในตอนบนของประเทศไทยในช่วงแรกไม่เย็นเท่าที่ควรค่ะ ส่วนภาคใต้ เมื่อตอนบนเข้าสู่ฤดูหนาว ลมหนาวแรงขึ้น ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าภาคใต้ก็จะทำให้พัดความชื้นเข้าภาคใต้ และเป็นช่วงที่ภาคใต้จะมีฝนตกมากที่สุดค่ะ พร้อมกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคใต้แบบเต็มๆ อย่างน้อย 2 ลูกค่ะ ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะ ทั้งน้ำท่วม น้ำป่า ดินโคลนถล่ม สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับบ้านเรือนของประชาชน ถ้าใครยังจำกันได้ค่ะ เกิดน้ำท่วมหนักบริเวณถนนสายเอเชีย ถนนที่ใช้ในการขึ้นลงภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี ทำให้รถจำนวนมากต้องติดแงกอยู่อย่างน้อย 1-2 วัน ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ และเมื่อเข้าสู่ปลายเดือนธันวาคม ภาคใต้ตอนกลางฝนเริ่มน้อยลง แต่จะกลับไปตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องมาจนถึงต้นเดือนมกราคมค่ะสรุปลักษณะอากาศของปี 64 นะคะ ปริมาณฝนที่ตกนอกฤดูฝน คือตกในช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาว มีค่ามากกว่าปกติค่ะ จากสภาวะลานีญาทั้งต้นปีและปลายปี ส่วนฝนที่ตกในฤดูฝน สรุปรวมทั้งฤดูแล้วนะคะ มีค่าใกล้เคียงกับปกติ แต่ถ้าเมื่อแยกแล้ว ต้นฤดูฝนแล้ง กลางฤดูฝนมีความสมดุลแต่ปลายฤดูฝนกลับมาเร่งมากกว่าปกติค่ะ ทำให้เมื่อสรุปรวมกันแล้วชดเชย ก็เลยมีค่าใกล้เคียงกับปกติ โดยมีหลายพื้นที่ที่มีน้ำท่วม บางพื้นที่ก็ยังแห้งแล้ง แต่ค่าฝนเมื่อเฉลี่ยรวมทั้งปีแล้วยังมากกว่าปกติอยู่ 11% ค่ะ จากแผนภาพปริมาณฝนสะสมของประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันค่ะ ในภาพจะเป็นการเปรียบเทียบค่าปกติค่ะ คือเส้นสีดำและปริมาณฝนของปีต่างๆ คือปี 54 ปี 60 ปี 61 62 63 และก็ 64 ค่ะ โดยในส่วนของปี 64 ก็คือเส้นสีแดง โดยเส้นสีแดงจะสูงกว่าเส้นสีดำในช่วงปลายปี ส่วนเส้นที่สูงที่สุดก็คือเส้นสีฟ้านะคะ คือค่าฝนในปี 54 และปี 60 ค่ะ เป็นปีที่น้ำมากที่สุดนะคะ ปริมาณฝนสะสมสูงกว่าเส้นสีดำหรือว่าค่าปกติไปมากตั้งแต่ต้นปีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่เกิดน้ำท่วมหนักที่สุดของประเทศไทยค่ะ นี่ก็เป็นสรุปลักษณะอากาศทั้งหมดประจำปี 2564 ที่ผ่านมานะคะ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 64 ที่ผ่านมา ท่านเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้งหนักหรือว่าน้ำท่วมหนัก แสดงความคิดเห็นไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ